สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแล้วก็ชาวส่องทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีค่ะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปสำหรับการงานการเงินความรักประจำเดือนธันวาคม 2567 ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวกุมทุกท่านนะคะ พี่กุมน้องกุมเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวกุมในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่ากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าอาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานโดยรวมดวงรวมๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ส่วนใครจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอด Line เข้ามาได้ค่ะ nareelada65 รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ วันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยนะคะ ค่ะสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์ว่าเป็นไพ่ที่พิเศษมากๆนะคะ ชาวกุม Clairsentience นะคะ การมีญาณสัมผัสนะคะ การมีสัมผัสพิเศษ หรือ ชาวกุมบางท่านเนี่ยอาจจะมีสัมผัสที่ 6 Six Sense หรือมีญาณหรืออะไรบางอย่างนะคะ ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมเนี้ยเซนส์ของคุณอาจจะแรงขึ้นนะคะ หรือบางคนฝึกปฏิบัติ นะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ สมาธิต่างๆนะคะทำให้เกิดญาณอย่างรู้ญาณพิเศษขึ้นมานะคะ สัมผัสได้กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันมาจากพลังงานที่เป็นการตื่นรู้จากภายในของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะ ปฏิบัติ ฌานสมาบัติมานะคะ จน ระลึกชาติได้นะคะ หรืออย่างรู้กับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นรอบตัวของเรานะคะ เจอบางคนแล้วเรามีเซนส์รู้สึกว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเขาแล้วเข้าไปเตือนเขานะคะ แล้วเซนส์ของคุณอาจจะแม่นมากๆนะคะสำหรับในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะ พลังงานใบที่ 2 Career Transition นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องงานในเรื่อง อาชีพธุรกิจของคุณนะคะ บางคนที่ทำงานประจำอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การมอบหมายหน้าที่การงานระบบงานนะคะ การปรับเปลี่ยนโยกย้ายแผนกนะคะ หรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานสถานที่ทำงานนะคะ หรือ บางคนที่อาจจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานนะคะ ไปสู่ที่อื่น หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของ การเปลี่ยนไปทำในงานที่ชอบในงานที่ใช่สำหรับคุณนะคะ บางคนน่าจะมีการเปลี่ยน จากงานเก่าไปสู่งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ Career Transition นะคะ หรือบางคนเปลี่ยนไปเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเปล่านะคะ มีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณข่าวดีที่เข้ามาในเดือนธันวาคมนี้นะ Indigo and Crystal Children มันเป็นพลังงานของ ความสงบความเข้าใจนะคะ สีเขาเรียกว่าอะไรอะสีม่วงคราม สีน้ำเงินครามนะคะ พลังงานของ การ เข้าอกเข้าใจนะคะ ในการที่จะสื่อสารกับคนที่อายุน้อยกว่ากับเด็กๆ พลังงานที่บริสุทธิ์นะคะ อาจจะมีโอกาสที่ชาวกุมนะคะ ได้ทำงานร่วมกับเด็กๆนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนมาทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวมีลูกมีหลานเพิ่มเติมขึ้นนะคะทำให้ได้ใกล้ชิดกับเด็กแล้วก็มีความรู้สึกผ่อนคลายสบายใจในการที่ได้อยู่กับเด็กๆนะคะ ในแบบของคุณนะคะชาวกุม มาดูกันต่อนะกับพลังงานของไพ่ทาโร่อีกหนึ่งชุดค่ะ ไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ Commit to self-care rituals นะคะ ธันวานี้ชาวกุมตั้งใจนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเอง ดูแลความสวยความงาม ภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นนะ อาจจะเหมือนกับเตรียมตัวไปงานเลี้ยงนะคะ ไปงานเฉลิมฉลองนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของเตรียมตัวไป เที่ยวกับคนรักกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ดูแลสุขภาพดูแลความสวยความงามนะคะ ต้องดูดีนะคะ <laughs> inner child ขึ้นมาเลย Let go of control and relax into flow ว้าว พลังงานใบนี้ดีนะคะ เหมือนกับอะไรบางอย่างที่คุณถูกควบคุมบังคับนะคะ รู้สึกอึดอัดกับมันมากๆ หรือภาระหน้าที่อันหนักอึ้งอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะสามารถจัดการให้ผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรคตรงนี้ได้นะคะ ผ่านพ้นมาแล้วนะคะ หรืออะไรที่ไม่ไหวนะคะ ต้องปล่อยแล้วนะคะ ต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วย ให้คนอื่นเข้ามาทำบ้าง เพราะเราอาจจะทำคนเดียวไม่ไหวนะคะ แล้วในที่สุดเหมือนกับว่ามันทำให้เราเบาสบายขึ้น แล้วทุกอย่างเนี่ย into flow มันก็ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเข้าไปสู่ ความสำเร็จนะคะ การผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ชาวกุมนะคะ อะไรที่ไม่ไหวอาจารย์ว่าอย่าไปออกแรงต้านกับมันนะคะ เหมือนกับเราต้องว่ายไปในท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวมากๆนะคะ เดี๋ยวว่ายไม่ไหวเราจะหมดแรงเนาะ เราต้อง ยอมรับนะคะ คนที่ส่งเชือกส่ง ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ เนี่ยอารมณ์แบบนี้นะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บางทีถ้าเราไปปรึกษาใครหรืออาจจะขอความช่วยเหลือบางอย่างจากใครเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการเหมือนกับเราอ่อนแอนะ แต่มันเป็นลักษณะของ การเข้าใจในสถานการณ์นะคะ ในการทำงานที่เราอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือการสนับสนุนระหว่างเรากับคนอื่นๆรอบตัวด้วยนะ เราอาจจะไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะ Wonder Woman นะคะ ที่จะเก่งทำอะไรได้คนเดียวไปซะทั้งหมดนะคะ เพราะนั้นก็อาจจะเหมือนกับหาที่ปรึกษานะคะ หาคนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ ชาวกุม Believe in yourself wow Unleash your inner unicorn <laughs> นะคะ มันเป็นพลังงานของความเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถในศักยภาพอะไรบางอย่างของตัวคุณนะคะ ชาวกุมนะคะ บางทีคุณรู้สึกว่า คุณอาจจะอยากทำอะไรบางอย่างที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจนะคะ เขาไม่รู้แล้วจะทำไปทำไมล่ะ มันจะดีตรงไหนล่ะ แต่เหมือนกับคุณเห็นโอกาส คุณเห็นพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ และถ้าคุณทำแล้วสำเร็จเนี่ยมันต้องดีแน่ๆนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะต้องเป็นลักษณะของการลงมือทำการบุกเบิกการท้าทายนะคะทำให้สำเร็จพิสูจน์ตัวเองก่อน แล้วเมื่อคุณสำเร็จนี่แหละนะคะ คนอื่นๆเนี่ยถึงจะเข้าใจนะคะในความสำเร็จที่คุณสร้างขึ้นด้วยความมุ่งมั่นด้วยการมองต่างเห็นต่างด้วยการเห็นถึงโอกาสอะไรบางอย่างที่ มีแต่ชาวกุมเท่านั้นที่จะ รู้และเข้าใจแล้วก็คว้ามันมาได้นะ ถ้าเกิดว่ามาเทียบกับอันเนี้ย Clairsentience อาจจะมาจากญาณสัมผัสญาณหยั่งรู้อะไรบางอย่างของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า ธันวานี้ปีหน้านี้นะคะ อนาคตอันใกล้นี้คุณจะต้องมาจับงานนี้นะคะ มันจะต้องรุ่งแน่ๆ มันจะต้องดีแน่ๆ หรือ อาจจะเป็นสิ่งที่มันเอาไปแล้ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่กระแสมันกำลังจะกลับมานะคะ แล้วคุณเชื่อนะคะในเซนส์ในพลังงานที่บอกกับคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาช่วยดลใจทำให้คุณได้เห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็นนะคะ แล้วคุณลงมือทำแล้วมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมากๆนะคะ เดือนธันวาคมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในแบบของคุณก็ได้นะคะ ชาวกุม โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเรื่องราวของชาวกุม ขอดูพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ว้าว มันเป็นพลังงานดีมาก 6 ไม้เท้านะคะ ชัยชนะนะคะ Victory Card ขึ้นมาใบแรกเลย ราชินีดาบค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมหรือชาวกุมเองนะคะ มืออาจารย์ไปแพ้ทำต้นไม้แล้วแพ้ <laughs> เดี๋ยวบางคนตกใจ อาจารย์มือเป็นอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะเนี่ยพอปลูกต้นไม้แล้ว มันจะเจอเป็นผื่นเป็นอะไรนะคะ ไม่ใช่แค่มือนะ ที่ตัวก็เป็น <laughs> High Priestess นะคะ แล้วก็ชอบปลูกซะด้วยสิ <laughs> ยังไงดีเนี่ย ไม่รู้อาจารย์จะปลูกต้นไม้ได้อีกไหมนะคะ สองถ้วยค่ะไพ่ของความรักความร่วมมือที่ดีนะคะเข้ามาแล้ว หรือการเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะ ว้าวราชินีเหรียญค่ะ หรือจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนลูกค้ารายใหญ่นะคะหรือคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยจากการทำอะไรใหม่ๆนะคะตำแหน่งปุตตะงานใหม่ที่ขึ้นมา มีไพ่ของสี่ดาบค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้า เจ็ดถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะทำไมไพ่ความรักมาเต็มเลย โอ้ <laughs> แล้วว่าทำไมชาวกุมภ์คุณได้แต่ไพ่ความรักนะคะ ไพ่ความรักขึ้นมา2ถ้วย1ถ้วย6ถ้วยนะคะ ไม่ใช่6ถ้วย Lover <laughs> หมายเลข6 7ไม้เท้าอันนี้8ไม้เท้าอันนี้7ไม้เท้านะคะ งานกับความรักมาแล้ว โอ้4ไม้เท้านะคะ4ไม้เท้า1ไม้เท้าไพ่การเริ่มต้นนะคะเกิดมาถึง2ใบนะคะ แทบไม่มีไพ่เสียเลยนะสำหรับตรงนี้นะคะชาวกุมนะคะพลังงานของชาวกุมในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะเหมือนกับในเดือนนี้มันมีจังหวะโอกาสอะไรบางอย่างนะคะที่สี่ดาบคุณรอมานานแล้วนะคะรอจังหวะรอโอกาสนี้ในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจของคุณมานานแล้วนะคะแล้วคุณไม่รีรอเลยที่คุณจะลงมือทำนะคะพลังงานของ8ไม้เท้า7ไม้เท้านะคะงานอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันกำลังเข้มข้นนะคะคุณอาจจะต้องหาคนมาช่วยเพราะว่ามันอาจจะมีงานที่แบบ8ไม้เท้ามันเข้ามาเยอะมันเข้ามารอบทิศนะคะงานยุ่งงานชุกมากๆนะคะแล้วก็มาพร้อมกับรายได้ที่มันเยอะมากๆด้วยนะคะความเป็นราชินีเหรียญของชาวกุมนะคะเพราะนั้นใครที่อาจจะรับงาน อะไรเดียเป็น MC เป็นพิธีกรนะคะงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับไปออกร้านไปอะไรบางอย่างนะคะงานเฉลิมฉลองงานอะไรบางอย่างเนี่ยงานแน่นงานชุกมากๆนะคะคุณอาจจะต้องเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยมากๆกับการทำงานในช่วงเวลานี้นะแต่ว่าถ้าคุณขอความช่วยเหลือนะอาจารย์ว่าไพ่ขึ้นมาดีนะคะขอความช่วยเหลือขอสนับสนุนนะคะรับสมัครลูกน้องนะคะรับสมัครทีมงานเพิ่มนะคะคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยสนับสนุนเกื้อกูล ทำให้งานของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ความเป็น High Priestess แต่ด้วยความที่ชาวกุมนะคะ คุณอาจจะเคยชินกับการที่คุณทำอะไรตามลำพังมากๆนะ เหมือนกับ ฉันยอมเหนื่อย ฉันยอมทำแล้วให้มันถูกใจฉันเองนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ด้วยความที่คุณเองมีมาตรฐานในตัวของคุณค่อนข้างสูงนะคะ บางทีคนอื่นมาทำแล้วคุณ กลัวไม่ถูกใจ กลัวมันไม่ออกมาดีเท่าคุณทำเองนะ ในเดือนนี้อาจจะต้องเหมือนกับว่าเราให้ เขาเรียกว่าอะไรดีอะให้การ ฝึกฝนให้ความรู้เขา เทรนเขาขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยทำให้งานของคุณเนี่ยมันก้าวหน้ามันเติบโตไปได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วคุณจะเหนื่อยน้อยลงกว่าเดิมนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ บางทีเราอาจจะต้อง เปิดใจนะคะ กับการที่ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะมีปัญหา แต่ว่าเราสามารถที่จะไปแก้ไขได้นะคะ อาจจะต้องเหมือนกับว่า เปิดโอกาสนะคะ ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีมือของเขาบ้างนะคะ ชาวกุมภ์นะคะ คุณเป็นคนที่คอย support คอยช่วยเหลือนะคะ รับลูกน้องเข้ามา คอยดูว่าเขาทำได้ไหมนะคะ ช่วงใหม่ๆประกบติดกันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วพอมันดีแล้วเราก็ให้กำลังใจเขานะคะ หรือให้โบนัสให้อะไรพิเศษกับเขาให้เขาแบบมีความกระตือรือร้นในการทำงานนะคะ แล้วคุณก็สามารถมาดูในเรื่องของการบริหารนะคะ ความเป็นราชินีเหรียญน่ะ ราชาเหรียญนะคะ นั่งบริหารนะคะ คอยดูเรื่องการเงิน ดูเรื่องรายได้ take care ลูกค้านะคะ จะทำให้รายได้ของชาวกุมเนี่ยมันเข้ามาแบบท่วมท้นมากๆนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะโอกาสที่ดีเนี่ยมันกำลังเข้ามาแล้วนะคะ บางทีเป็นลูกค้าใหม่ๆที่ไม่เคยติดต่อ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่าเข้ามาตามคำแนะนำนะคะ ตาม เขาเรียกอะไรเดี๋ยว คนที่เขียนคอมเมนต์ คนที่รีวิวให้หรืออะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะ จะรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้คุณกำลังได้รับการสนับสนุนการโปรโมทนะคะ ผลงานของคุณเนี่ยเป็นที่ถูกใจของเจ้านายของเพื่อนร่วมงานมากๆนะคะ แล้วคุณอาจจะมีโอกาสได้รับงานอะไรบางอย่างที่มันได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้แสดงไอเดียของคุณได้ทำงานออกมาในรูปแบบในสไตล์ของคุณนะคะ แต่มันถูกใจกับเจ้านายลูกค้าผู้ใหญ่ตรงนี้มากๆนะคะ ทำให้ได้รับการสนับสนุนนะคะ ดูสิ ความรัก Lover กับ1ถ้วยมาคู่กันนะคะ ใครที่ทำงานออนไลน์อยู่อาจารย์ว่ามีโอกาสมีแฟนคลับติดตามเพิ่มมากขึ้นจากคลิปที่มันโดนใจนะคะ มันทัชใจอะไรบางอย่างไม่รู้นะ ไพ่ความรักมันขึ้นมาเต็มเลยนะคะ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะเคยเหมือนกับคุณรู้สึกติดขัดกับมัน มันไม่โฟตอนนี้สี่ไม้เท้าทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้หมดเลยนะคะ หรืออะไรที่มันอาจจะนิ่งๆมานานนะคะ สี่ดาบสี่ไม้เท้า ตอนนี้ไม่นิ่งแล้วนะคะ กลับมางานแบบว่า เข้ามาชุกนะคะ ลูกค้าเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็มีโอกาสในการเริ่มต้นเสนอโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ๆนะคะ ให้กับลูกค้าให้กับเจ้านายนะคะ หรือเป็นการ สองถ้วยนะคะ ต่อสัญญาเซ็นสัญญาต่อไปอีกนะคะ ในการทำงานของคุณนะคะ ต่อไปอีก หลายปีเลยก็ได้นะคะ 4 ปี 5 ปีเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวกุม ส่วนใครที่เหมือนกับว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงาน อาจารย์ว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะคะ 4 ดาบ อะไรบางอย่างที่มันนิ่งๆมานานนะคะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบสไตล์การทำงานเปลี่ยนแพคเกจจิ้งนะคะ เปลี่ยน ฮวงจุ้ยจัดแต่งหน้าร้านใหม่นะคะ มันจะดูดีมากๆนะคะ ทำให้ อาจจะเหมือนกับหน้าร้านของเราเนี่ยดูดึงดูดความสนใจนะคะ ทำให้มีลูกค้าเข้ามาซื้อมาอุดหนุนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือแม้แต่ใน งานขายออนไลน์โปรไฟล์นะคะ มีคลิปใหม่ๆที่ดึงดูดความสนใจทำให้คนเข้ามาอยากซื้อนะคะ สินค้าของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ชาวกุมนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้น่าจะเป็นเดือนที่ชาวกุมเองนะคะ เหมาะที่จะโชว์ความสามารถไอเดียของคุณนะคะ ในการทำให้งานเนี่ย 6 ไม้เท้ามันสำเร็จไปได้นะคะ อย่างแบบมงลงมากๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้ ไพ่ Victory Card ขึ้นมาแล้ว ใครที่ไปประกวดแข่งขันอะไรบางอย่างนะ อาจารย์ว่ามีโอกาสได้รับชัยชนะกลับเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเป็นไพ่ในชุดของ ชุดทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นมงกุฎดอกไม่ใช่มงกุฎดอก มงกุฎใบช่อมะกอกนะคะ แสดงถึงชัยชนะที่ไปรบเสร็จแล้วกลับเข้ามาแล้วคุณได้ใบนี้ด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยสะสมผลงานเป็นที่ประจักษ์มากๆ อาจจะได้รับรางวัลประจำปีหรือรางวัลอะไรบางอย่างนะคะ หรือการประกวดประชันขันแข่งอะไรบางอย่างได้รับรางวัลนะคะ เป็นเกียรติประวัติให้กับ ชีวิตของคุณเลยนะคะ หรือเป็นเกียรติประวัติให้กับ ที่ทำงานของคุณนะคะ หรือเป็นเกียรติประวัติให้กับ คนที่สนับสนุนนะคะ ส่งเสริมช่วยเหลือส่งคุณไปประกวดหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ หรือว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่ามีไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมาด้วยนะ มีเกณฑ์ที่ชาวกุมใจดีด้วยนะ <laughs> ราชินีเหรียญ2ถ้วยนะคะ ใครที่ช่วยเหลืองานนะคะ ลูกน้องบริวาร คนที่คุณรัก คนในครอบครัวนะคะ มีโอกาสแจกเงินซื้อของซื้ออะไรให้เขาหมดเลยนะคะ ชาวกุมนะคะ สายเปย์เหมือนกันนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินให้กับชาวกุมนิดนึง โอ้บางคนมีคนเคลียร์นะคะ เคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ หรือจ่ายหนี้ตัดบัตรเครดิตให้มันจบๆนะคะ มีไพ่ของ5ไม้5ดาบค่ะ Empress โอ้โห บางคนมีเกณฑ์ต้องไปเคลียร์หนี้ปิดหนี้นะคะ ให้กับคนในครอบครัวนะคะ ของคุณด้วยนะคะ เป็นคุณแม่คุณย่าคุณยายหรือเปล่า หรือคุณนะเป็นแม่ซะเอง คุณทำหน้าที่เคลียร์หนี้ให้กับลูกหลานของคุณนะคะ ชาวกุม แสดงว่ามันมีเรื่องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะในเดือนธันวาคมนี้นะ แต่ว่ารายได้ที่มันเข้ามามากก็จะทำให้ทุกอย่างมันโฟลว์ไปได้เห็นไหมการเงินสเตรนนะคะ การเงินกลับมาเข้มแข็ง การเงินกลับมามั่นคง อ๋อ บางคนปิดหนี้จริงๆนะคะ The Fool นะคะ เป็นอิสระแล้วนะคะ มีอิสรภาพทางการเงินแล้ว มีไพ่ของ7ดาบ ว้าว มีเกณฑ์ที่ชาวกุมคุณจะเปย์ให้กับตัวเองด้วย อยากซื้ออะไรใฝ่ฝันอะไรนะคะ 7ดาบนะคะ จะได้แอบซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้ว <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ ทีนี้มาดูเรื่องของสุขภาพของชาวกุมบ้างนะคะ ช่วงเวลาเดือนธันวาคมนะคะ ใครที่มีอาการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนคุณจะเจอวิธีดูแลรักษาตัวเองที่ดีนะคะ ถูกโฉลกกับโรคหรือว่าเปลี่ยนหมอเปลี่ยนอะไรแล้ว อาการมันดีขึ้นนะคะ กลับมาสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ชาวกุมนะคะ หรืออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ในช่วงเวลาเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์ที่เหมือนกับจะลดจะละกับมันนะคะ เช่นบางคนอาจจะเหมือนกับดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์แล้วมันทำให้เกิดผื่นเกิดอะไรที่มันไม่ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าโอเคกลับมาคิดใหม่ทำใหม่นะคะ อาจจะเหมือนกับ ดื่มเป็นอะไรเบาๆนะคะ ในขณะที่คนอื่นเขาอาจจะดื่มแรงๆ เราดื่มเป็นแค่ไวน์เบาๆ แอลกอฮอล์ 5% นะคะ พอได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ โชคลาภมีไหมนะคะ โชคลาภ 7ไม้เท้า โชคลาภส่วนใหญ่เป็นเรื่องงาน เดี๋ยวอาจารย์ดูเพิ่มให้นะคะ ราชาถ้วย โชคลาภอาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้ใหญ่ผู้ชายหรือคนขายลอตเตอรี่ผู้ชายนะคะ ดูใจดีนะคะ พูดคุยดี โชคลาภระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมาจาก อุบัติเหตุนะคะ หรือบางคนเจ็บเนื้อเจ็บตัว เจ็บป่วย แล้วมีโชคขึ้นมาเป็นทุกขลาภนะ โชคลาภนะคะ โชคลาภมีโอกาสจะได้งานดีๆ โปรเจกต์ดีๆ งานที่ต่อเนื่อง งานที่อาจจะเป็น โครงการที่มันระยะยาวนะคะ หรือบางคนที่เป็นงานที่แบบผูกพันกันเลยนะคะ เซ็นทีเดียว 3 ปี อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ 3ไม้เท้าที่ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวมาดูให้ความเรื่องความรักให้ดีกว่านะคะ ความรักสำหรับชาวกุมในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนะ อาจารย์ว่าคนโสด ออร่าแรงมากนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ แต่ว่าตัวของคุณเองในช่วงเวลานี้นะคะ มันจะมีคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เจอแล้วหวาน เจอแล้วเข้าใจ คุยด้วยแล้วแบบแฮปปี้มีความสุข คุยแล้วแบบอยากคุยกับเขาแบบไม่รู้จบเลยนะคะ 2ถ้วย Lover 1ถ้วยนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบตกหลุมรักแบบ ตู้มเลย <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์นะคะ หรือคุณไปทำให้ใครตกหลุมรักนะคะ คลั่งไคล้ในความรักระหว่างคุณกับเขามากๆก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เป็นไพ่ของ7ไม้เท้า แสดงว่าคู่ของคุณ7ไม้เท้า7ถ้วย มีความฝัน มีความพยายามที่จะไปถึงเป้าหมายอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ แล้วตอนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้มาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน หรือว่าอยู่กันก่อนแต่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นอยู่กันแบบความรักแบบความเข้าใจมากๆนะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ 4ดาบนะคะ ยังอยู่ในชีวิตยังอยู่ในความรู้สึกนะคะ อาจจะได้เจอกันเป็นครั้งคราวได้เจอกันมากขึ้นนะคะ มีการส่งกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเพิ่มให้นิดนึงนะคะว่า บทสรุปความรักที่เป็นไม่ชัดเจนยังไงดี เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ Judgment โอ้โห Judgment 6ถ้วยอาจารย์ว่า คุณสองคนน่ะอาจจะเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ Judgment หนีกันไม่พ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่อาจจะทำให้ต้องตื่นรู้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะต้องรอเวลาที่จะผ่านความไม่สมหวังความเจ็บปวดตรงนี้ไปก่อนนะคะ เพราะนั้น คุณน่ะเหมือนกับยังอยากจับมือกับคนรักของคุณให้มันแน่นๆนะคะ ยังอยากที่จะไปด้วยกัน ยังอยากที่จะรอคอยข่าวดีที่มันจะมีเข้ามาในอนาคตนะคะ เพราะนั้น เดือนนี้ชาวกุมความรักดีนะคะ แม้แต่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จับมือกันแน่นนะคะ รอเวลาที่มันจะเป็นของคุณนะคะ ชาวกุมค่ะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับชาวกุมทุกท่านเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงปีใหม่นะคะอ๋ออาจารย์ยังไม่ทำดวงรายปีนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงรายปีนะคะ แอด Line เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา65 นะคะ มีแบบเลข7ตัว ดูพื้นดวงพื้นชีวิตรหัสชีวิตที่มีความแม่นยำมากๆนะคะบวกกับไพ่ทาโร่นะคะมีโปรราคาเดิมนะคะหลักร้อยอยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ กด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในทุกๆช่องทางนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ